งานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ผมตั้งใจวาดมากๆเลยนะครับ ใช้เวลาในการวาดน่าจะสัปดาห์ถึง สอง สัปดาห์ได้นะครับ มี story ค่อนข้างเยอะสำหรับงานนี้นะครับ ลูกค้านะครับที่ติดตามใน TikTok ให้ผมวาดภาพนี้ให้ขอบคุณมากๆนะครับที่ชื่นชอบผลงานนะครับ มีโจทย์ว่าต้องการสีทองนะครับ ดูมีออร่าร่ำรวยโชคลาภนะครับนำความร่ำรวยเข้ามานะครับ ก็เป็นงานที่ลูกค้าเนี่ยมีต้นแบบมาให้แล้วนะครับ ให้ผมมาลงสีให้นะครับในตัวของหนุมานนะครับหนุมานเนี่ยลูกค้าตั้งโจทย์มาว่าเป็นสีชมพูออกสีชมพูขาวทอง ซึ่งงานไทยเนี่ยเป็นงานที่ผมยังไม่ได้แบบฝึกฝนบ่อยๆนะครับ แต่ก็ก่อนที่ผมจะเริ่มงานเนี่ยผมทำการบ้านก่อนนะครับ ก่อนที่จะเริ่มงานนะคิดเรื่องเฉดสีนะครับ คิดเรื่องโทนสีคู่สีต่างๆ ก่อนที่จะวาดผมจะ test วาดในสมุดอีกเล่มหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะมาลงตัวหนังสือจริงนะครับ แล้วก็ในการวาดในแต่ละวันที่ใช้เวลาหลายสัปดาห์เนี่ยเพราะว่าผมใช้อารมณ์หรือว่า feeling ในการวาดสุดๆเลยสำหรับภาพนี้นะครับ จะไม่กดดันตัวเองนะครับ ผมจะวาดตาม feeling ช่วงจังหวะอ่ะตอนนี้ผมมี feeling อารมณ์ได้ ผมก็จะวาดเมื่อสิ้นสุด feeling นะครับสำหรับคนที่วาดรูปจะเข้าใจว่า feeling ในการวาดรูปคืออะไร เราจะไม่ได้กดดันตัวเองแบบกดดันวาดให้เสร็จภาพมันจะออกมาดี เพราะฉะนั้น หนึ่ง วันผมจะวาดแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับ แล้วก็บางวันไม่วาดเลยนะครับ แล้วก็บางวันวาดเยอะมากเป็นชั่วโมง หลายชั่วโมง หรือว่าทั้งวันก็มีนะครับสำหรับงานนี้ใส่ทั้ง feeling อารมณ์ในการวาดนะครับ นี่คือสีที่ผมทำการบ้านก่อนที่จะเริ่มวาด เรียกได้ว่าหาเฉดสีเนี่ยเป็นเกือบสิบเฉดสีนะครับ ก็จะทำความเข้ากันได้กับเนื้อผิวหนุมานเนี่ยโคตรยากนะไอ้สีทองสีอะไรเนี่ยพอเข้าใจได้นะครับ ในการทำสีทอง shading ก็ไล่ไล่อารมณ์เข้าใจง่ายๆนะครับ แต่เนื้อผิวของหนุมานเนี่ยทุกคนดูเราต้องไปดูตามนิตยสารตามพวกเว็บไซต์ต่างๆว่าเนื้อผิวหนุมานโดยหลักแล้วเนี่ยโดยพื้นฐานมันสีอะไรนะครับ เราจะมา create ในโจทย์ของลูกค้าได้ยังไงนะผมก็เลยใส่เป็นสีนี้เลยนะครับ สีนี้เขาเรียกว่าสีชมพูนะครับ ออกแบบว่าบานเย็นชมพูเหลืองๆนิดๆนะครับเอาง่ายๆคือเอาชมพูขาวมาผสมกัน แล้วก็ไล่เฉดให้มันดู match balance ที่สุดนั่นเองนะครับ ส่วนลายผ้าอะไรตามอารมณ์ผมเลย ผมก็เลยจัดให้ตามนี้งานนี้แก้หลายรอบมากนะครับ แก้หลายรอบมากๆเลยนะครับ วาดแล้วก็จะแก้แก้โดยการเอาสีมาทับ แล้วก็วาดซ้ำวาดซ้ำนะฮะส่วนของลายไทยนะครับ อันนี้เป็นลายไทยที่ผมคิดเองนะครับ แล้วก็ไปดูตามพวกเว็บไซต์ต่างๆแหละแล้วก็มา create ตามอารมณ์ feeling ของเรานะครับ งานนี้จะไม่ได้แบบลงสีโทนที่มันเข้มมากหรือว่าสีดำจัดเลย ผมจะ control ของสีต่างๆเนี่ยให้มัน balance ดู smooth นะครับ ส่วนสีเข้มที่สุดคือสีตัวของยันต์นะครับ ยันต์เนี่ยก็จะเป็นสีเข้มที่สุดนะครับ เพื่อเป็นจุดที่โดดเด่นที่สุดสำหรับงานนี้ ส่วน สีอื่นเนี่ยผมจะ control ให้มัน smooth ตัวหนุมานก็จะคุมโทนแบบ smooth ทั้งหมดนะครับ ส่วน feeling งานเนี่ยหลังจากวาดหลายสัปดาห์งานเนี่ยก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ อื้อหือเป็นงานที่ตั้งใจสุดๆเลยภาพนี้นะฮะขอบคุณมากๆที่ลูกค้าทาง TikTok เนี่ยให้วาดให้นะครับ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายแหละในการวาดภาพนี้นะครับ